สวัสดีค่ะ ถึงช่วงเทศกาลกินเจกันอีกแล้วนะคะ ปีนี้พี่ส้มจะชวนน้องๆมาทำขนมปังไส้ถั่วแดง นุ่มๆสูตรเจกันค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ สำหรับแป้งวันนี้พี่ส้มใช้สองชนิดนะคะ ก็คือแป้งขนมปังค่ะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์หรือว่าแป้งว่าวนะคะ ยีสต์สำหรับทำขนมปังหวานค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทรายจะใช้น้ำตาลทรายธรรมดาหรือน้ำตาลทรายเบเกอรี่ก็ได้นะคะ น้ำเย็นจัดค่ะ น้ำมันค่ะ วันนี้พี่ส้มใช้เป็นน้ำมันรำข้าว หรือใครจะใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ นมถั่วเหลืองแช่เย็นจัดเหมือนกันนะคะ มาการีนสำหรับทาหน้าขนมตอนเขาออกมาจากเตาค่ะสำหรับไส้ขนมใครจะใช้เป็นไส้ถั่วแดง มันม่วง งาดำ ถั่วเหลืองได้หมดเลยนะคะ อันนี้ตามใจชอบเลยค่ะ อันดับแรกเราชั่งส่วนผสมของของแห้งใส่ในโถเตรียมไว้ก่อนนะคะ ส่วนของของเหลวก็ใส่ในโถแยกเอาไว้ค่ะ สำหรับวันนี้เครื่องตีพี่ส้มใช้เป็น KitchenAid นะคะ โปร หกร้อย ค่ะ หัวตีใช้เป็นหัวตีตะขอนะคะ เขาจะมีมาให้กับเครื่องแล้วค่ะ อันดับแรกเราตีส่วนผสมของของแห้งนะคะ การตีพี่ส้มจะตีไม่เกินเบอร์ห้านะคะ ตีแค่พอเขาเข้ากันก่อนค่ะ หากใครมีเครื่องแบร์หรือว่าเครื่องทำขนมปังอัตโนมัตินะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ เครื่องนี้ตีได้ชิวๆค่ะ หลังจากที่เราตีเขาเข้ากันประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ของเหลวลงไปเลยค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ไปทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะตีส่วนผสมนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมเขาจะเนียน สามารถขึงเป็นฟิล์มได้นะคะ ระยะเวลาขึ้นกับขนาดของเครื่องด้วยนะคะ อย่างวันนี้ค่ะ พี่ส้มใช้เวลานวดนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อเรานวดขนมปังจนสามารถขึงเป็นฟิล์มได้เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ นำเขาออกมาจากโถตีแล้วก็นวดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ ตัดเขานะคะ เป็นขนาดตามต้องการค่ะ วันนี้พี่ส้มจะตัดขนาด สี่สิบห้า กรัมนะคะ หนึ่งสูตรวันนี้จะได้ประมาณ สิบสอง ชิ้นค่ะ จากนั้นนำเขามาคลึงกลมนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ค่ะ พักแป้งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หาพลาสติกมาคลุมไว้เพื่อไม่ให้เขาโดนลมนะคะ ระหว่างนี้เรามาเตรียมปั้นไส้ขนมกันนะคะ หากเราใช้ไส้ปกตินะคะ ไม่ได้ใช้แบบกระป๋องแบบพี่ส้มค่ะ ก็สามารถปั้นได้เลยนะคะ เราจะปั้นประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ กรัมนะคะ แต่วันนี้พี่ส้มใช้เป็นถั่วแดงกระป๋องค่ะ เขาจะมีความแฉะมากกว่าปกตินะคะ ส้มก็เลยจะปั้นแล้วก็วางบนพลาสติกนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้เขาเซ็ตตัวก่อนค่ะ เวลาห่อไส้เราจะได้ห่อง่ายขึ้นนะคะ หากใครชอบไส้แน่นๆนะคะ จะใช้ สี่สิบห้า กรัมก็ได้นะคะ เท่ากับแป้งเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ ที่เราพักแป้งเอาไว้รอบแรกนะคะ สังเกตได้นะคะ น้องก็จะบวมๆขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมมาใส่ไส้กันค่ะ การใส่ไส้นะคะ เราก็จะรีดแป้งนะคะ เป็นกลมๆนะคะ ให้บางประมาณ หนึ่งเซนนะคะ จากนั้นนำไส้ค่ะ วางตรงกลางค่ะ แล้วก็ห่อเขานะคะ ปิดก้นเขาให้แน่นเลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่ส้มใช้ฟอยล์ที่รองนะคะ เบอร์ สามสองสองศูนย์ นะคะ การขึ้นรูปอะค่ะ ตามใจชอบเราเลย เราจะขึ้นเป็นกลมๆธรรมดาก็ได้นะคะ วันนี้พี่ส้มจะขึ้นรูปเป็นดอกไม้นะคะ จะตัดประมาณ ห้าแฉกนะคะ ตัดเป็นกลีบดอกไม้แบบนี้นะคะ ตรงกลางพี่ส้มจะแต่งด้วยงาขาวหรือว่างาดำคั่วก็ได้นะคะ เพื่อให้เป็นเกสรดอกไม้นิดนึงค่ะ เราจะทำเขาไปเรื่อยๆนะคะ จนหมด หลังจากนี้เราจะพักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะ อย่าลืมหาพลาสติกมาคลุมด้วยนะคะ กันไม่ให้เขาโดนลมนะคะ พี่ส้มจะพักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ น้องก็จะขึ้นเป็นสองเท่าแล้วค่ะ เตรียมนำเข้าอบนะคะ อบไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ไฟบนไฟล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ อบประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ขึ้นกับเตาอบของแต่ละบ้านค่ะ สังเกตสีของขนมปังนะคะ อาจจะออกสีเหลืองทองแบบนี้เลยค่ะ นำเขาออกมาจากเตานะคะ แล้วเราจะทาด้วยมาการีน ทาตอนที่ขนมปังร้อนๆอยู่เลยนะคะ น้องเขาก็จะขึ้นเงาสวยงามมากค่ะ นำขนมปังนะคะ มาพักบนตะแกรงจนกว่าเขาจะเย็นสนิทค่ะ สังเกตนะคะ เขาจะนิ่มมากๆเลยค่ะ เรามาดูก้นขนมกันนะคะ สีเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ เนื้อขนมพี่ส้มจะฉีกให้ดูนะคะ จะมีความนุ่มมากๆค่ะ นุ่มเหมือนกับขนมปังปกติเลยนะคะ เตรียมแพ็คขนมกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ พี่ส้มจะใช้เป็นถุงแก้วนะคะ ถุงแก้วมีลายแบบนี้ค่ะ ขนาด หกคูณแปด นิ้วค่ะ ที่ปากเขาอะค่ะจะเป็นปากกาวนะคะ คือฉีกถุงแล้วสามารถปิดได้เลยค่ะ พี่ส้มซื้อจากร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่แถวๆบ้านนะคะ ขนมปังเราจะแพ็คเขาตอนที่เขาเย็นสนิทแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเป็นไอค่ะ จับใส่ถุงแล้วก็ฉีกปากกาวแล้วก็ปิดถุงได้เลยนะคะ สำหรับอายุของขนมค่ะ อยู่นอกตู้เย็นอยู่ได้ประมาณ สาม วันนะคะ อยู่ในตู้เย็นนะคะ อยู่ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ขึ้นกับไส้ของเขาด้วยค่ะ จากนั้นเราหาสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นสติกเกอร์เจแบบนี้มาแปะเขานิดนึง เพื่อให้รู้ว่าเป็นขนมปังเจนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากนะคะ และสามารถทำขายช่วงเทศกาลกินเจได้ น้องๆลองไปทำดูนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับรับชมในเมนูถัดไปพี่ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็ สวัสดีค่ะ